สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดสอบ การออกแบบส่วนผสมคอนกรีต การทดลองผสมและปรับแก้ครับ
ขั้นตอนแรกทำการชั่งน้ำหนักวัสดุ หลังจากนั้นทำการผสมสัดส่วนผสมด้วยเครื่องผสม จนกระทั่งคอนกรีตมีความเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเช็ดทำความสะอาดกรวยเหล็กและแผ่นเหล็กรองด้วยผ้าเปียก วางกรวยเหล็กไว้ศูนย์กลางของแผ่นเหล็กรอง ทำการเหยียบกรวยเหล็กให้แน่นป้องกันการขยับให้ปากกรวยแนบสนิทกับแผ่นเหล็ก ตักคอนกรีตที่ต้องการทดสอบลงในกรวยเหล็ก โดยใส่แบ่งเป็น 3 ชั้น แต่ละชั้นกระทุ้งวนเป็นก้นหอย ให้กระจายทั่วหน้าตัดจำนวน 25 ครั้ง เสร็จแล้วทำการปาดคอนกรีตที่ล้นปากกรวยออก เกลี่ยคอนกรีตที่เลอะฐานกรวยที่อยู่บนกรวยและอยู่บนแผงเหล็กรองกรวยออก เสร็จแล้วทำการวัดค่าการยุบตัวของคอนกรีต ขั้นตอนถัดไป การทดสอบหน่วยน้ำหนักของคอนกรีตสด 1. ชั่งน้ำหนักถังเปล่า เสร็จแล้วเติมน้ำให้เต็มถังและชั่งน้ำหนัก จากนั้นแบ่งคอนกรีตเป็น 3 ชั้น โดยแต่ละชั้นให้กระทุ้งให้ทั่วหน้าตัด โดยจำนวนในการกระทุ้งแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของถัง ขณะกระทุ้งคอนกรีตสดเพื่อหาหน่วยน้ำหนักของคอนกรีตสด ใช้เหล็กปาดหน้าคอนกรีตให้เรียบพอดีกับขอบของถังเหล็ก ทำการชั่งถังเหล็กที่บรรจุเต็มด้วยคอนกรีตสด เสร็จแล้วทำการบันทึกค่า
บันทึกข้อมูลผลการทดสอบผสมและการปรับแก้ 1. กำลังอัดประลัยของคอนกรีต ออกแบบก่อนทดสอบ ค่าได้เท่ากับ 32 หน่วยคือ MPa 2. ค่ายุบตัวที่ต้องการ ค่าก็คือ 10 หน่วยก็คือเซนติเมตร 3. ประเภทของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 1 4. ความถ่วงจำเพาะของปูนซีเมนต์ 3.15 ขนาดโตสุดของหิน 20 มิลลิเมตร 6. ความถ่วงจำเพาะของหิน 2.7 7. ค่าดูดซึมของหิน 0.3 8. หน่วยน้ำหนักกระทุ้งแน่นของหิน 1,598.26 กิโลกรัมลูกบาศก์เมตร 9. ความถ่วงจำเพาะของทราย 2.64 10. ค่าการดูดซึมน้ำของทราย 0.5 11. ค่าโมดูลัสละเอียดของทราย 2.4 12. ปริมาณความชื้นของหิน 0.7% 13. ปริมาตรความชื้นของทราย 4.8% คำนวณออกแบบส่วนผสมคอนกรีตหลังการปรับแก้ความชื้นในมวลรวมแล้ว จากตาราง รายการต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร แล้วก็จำนวน แล้วก็หน่วย น้ำ 174.78 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์ 488.10 กิโลกรัม หินแบบมีความชื้น 1,062.23 กิโลกรัม ทรายแบบมีความชื้น 633.58 กิโลกรัม ส่วนผสมสำหรับใช้ในการผสมจริงหลังจากกดปริมาตรแล้ว จากตาราง รายการ จำนวน แล้วก็หน่วย ปริมาตรสำหรับทดสอบ 0.06633 ลูกบาศก์เมตร น้ำ 11.59 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์ 32.38 กิโลกรัม หินแบบมีความชื้น 70.46 กิโลกรัม ทรายแบบมีความชื้น 42.03 กิโลกรัม ปริมาณน้ำและค่ายุบตัวจากตาราง รายการทดสอบ ปริมาณน้ำ หน่วย ค่ายุบตัว และหน่วย ทดสอบครั้งที่ 1 ปริมาณน้ำ 11.59 กิโลกรัม ค่ายุบตัว 7 เซนติเมตร ทดสอบครั้งที่ 2 11.84 กิโลกรัม ค่ายุบตัว 9.5 เซนติเมตร จะได้ปริมาณน้ำที่ทำให้ได้ค่ายุบตัวที่ต้องการ นำคอนกรีตสดจากการทดสอบนั้นมาทดสอบหาค่าหน่วยน้ำหนักของคอนกรีตสด เพื่อใช้ในการคำนวณต่อไป จากตาราง รายการ จำนวนแล้วก็หน่วย ค่ายุบตัว 8 เซนติเมตร น้ำหนักถังเหล็ก 9.46 กิโลกรัม น้ำหนักถังบวก คอนกรีตสด 32 กิโลกรัม ปริมาตรถัง VC 0.009145 ลูกบาศก์เมตร น้ำหนักคอนกรีตสด WC 22.54 กิโลกรัม หน่วยน้ำหนักของคอนกรีตสด UC 2464.73 กิโลกรัมลูกบาศก์เมตร 1 ลูกบาศก์เมตร หลังปรับแก้ความชื้น ต้องใช้ส่วนผสมดังต่อไปนี้ น้ำปรับแก้แล้ว 174.78 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์ 488.10 กิโลกรัม มวลรวมหยาบ ความชื้น 0.7% 1,062.23 กิโลกรัม มวลละเอียดความชื้น 4.3% 633.58 กิโลกรัม น้ำหนักรวม 2,358.69 กิโลกรัม การผสมครั้งที่ 1 คอนกรีตที่จะทดลองผสมเท่ากับ 0.06633 ลูกบาศก์เมตร L A B 9 10 และ 11 น้ำปรับแก้แล้ว 174.78 คูณ 0.06633 เท่ากับ 11.59 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์ 488.1 คูณ 0.06633 เท่ากับ 32.38 กิโลกรัม มวลรวมหยาบ ความชื้น 0.7% 1,062.23 คูณ 0.06633 ได้เท่ากับ 70.46 กิโลกรัม มวลรวมละเอียดความชื้น ได้เท่ากับ 4.3% 633.58 คูณ 0.06633 เท่ากับ 42.03 กิโลกรัม น้ำหนักรวมได้เท่ากับ 156.46 กิโลกรัม เนื่องจากหินที่เตรียมไว้ ความชื้นมีการระเหยออกจนเหลือความชื้นเท่ากับ 0.3% เมื่อเอาส่วนผสมทั้งหมดไปผสมแล้วพบว่าจะต้องเพิ่มน้ำเพื่อให้ได้คอนกรีตที่มีค่ายุบตัวตามต้องการสำหรับการทดสอบนี้ ปริมาณน้ำที่มีในส่วนผสมทั้งหมด สามารถหาได้จากปริมาณน้ำที่ใช้รวมกับหินและทราย คำนวณดังต่อไปนี้ ปริมาณน้ำที่ใช้ผสม 11.87 กิโลกรัม ปริมาณที่ได้จากมวลรวมหยาบเปียก เท่ากับ 1,062.23 คูณ 0.007 ลบ 0.003 คูณ 0.06633 ได้เท่ากับ 0.28 กิโลกรัม ปริมาณน้ำที่ได้จากมวลรวมละเอียดเปียก เท่ากับ 633.58 คูณ 0.048 ลบ 0.005 คูณ 0.06633 ได้เท่ากับ 1.81 กิโลกรัม จากการคำนวณหาปริมาณน้ำที่มีอยู่ในส่วนผสม เห็นได้ว่าน้ำที่ระเหยออกไปจากหินที่มีความชื้น 0.7% ประมาณ 0.28 กิโลกรัม ดังนั้นจากปริมาณน้ำ 11.59 กิโลกรัม จึงต้องใช้น้ำ 11.87 กิโลกรัม สามารถได้ค่ายุบตัวตามที่ต้องการ และเมื่อนำคอนกรีตสดไปทดสอบความหนาแน่น ได้เท่ากับ 2,464.73 กิโลกรัมลูกบาศก์เมตร ส่วนผสมของคอนกรีตจะปรับแก้ได้เป็นน้ำปรับแก้แล้ว 11.87 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์ 32.38 กิโลกรัม มวลรวมหยาบความชื้น 0.3% ได้เท่ากับ 70.46 กิโลกรัม มวลรวมละเอียดความชื้น 4.3 กิโลกรัม มวลรวมละเอียดความชื้น 4.3% ได้เท่ากับ 42.03 กิโลกรัม น้ำหนักรวม 156.74 กิโลกรัม ปริมาตรจริงของคอนกรีตที่ได้จากการทดสอบผสมจริง V เท่ากับ 156.74 หารด้วย 2464.73 เท่ากับ 0.06359 ลูกบาศก์เมตร รวมน้ำทั้งหมด 11.87 บวก 1.81 เท่ากับ 13.68 กิโลกรัม สำหรับ 0.06633 ลูกบาศก์เมตร เทียบปริมาณน้ำผสม 1 ต่อลูกบาศก์เมตร คือ 13.68 หารด้วย 0.06359 เท่ากับ 215.13 กิโลกรัม น้ำที่มีอยู่จริง 1 คิว จากนั้น ปรับปริมาณปูนซีเมนต์ใหม่ พอน้ำเปลี่ยน W หารด้วย C เลยเปลี่ยนไปตามจึงต้องปรับใหม่ ได้ดังนี้เมื่อ W หารด้วย C เท่ากับ 0.42 C เท่ากับ 215.13 หารด้วย 0.42 ได้เท่ากับ 512.21 กิโลกรัม น้ำปรับแก้แล้ว 215.13 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์ 512.21 กิโลกรัม มวลรวมหยาบสภาพชื้น 70.46 ลบด้วย 0.28 หารด้วย 0.06359 ได้เท่ากับ 1,103.63 กิโลกรัม มวลรวมหยาบสภาพแห้ง 1,100.33 หารด้วย 1.003 ได้เท่ากับ 1,133 กิโลกรัม มวลรวมหยาบสภาพอิ่มตัวผิวแห้ง 1,100 จุด33 คูณด้วย 1.003 เท่ากับ 1,103.63 กิโลกรัม ดังนั้น น้ำหนักทรายที่สภาพอิ่มตัวผิวแห้งเท่ากับ 2,464.73 ลบด้วย 215.13 ลบด้วย 512.21 ลบด้วย 1,103.63 เท่ากับ 633.76 กิโลกรัม หรือ น้ำหนักมวลรวมละเอียดสภาพแห้ง 633.76 หารด้วย 1.005 ได้เท่ากับ 630.61 กิโลกรัม ดูดน้ำร้อยละ 0.5% หรือ น้ำหนักมวลรวมละเอียดสภาพชื้น เท่ากับ 634.30 คูณ 1.048 ได้เท่ากับ 660.88 กิโลกรัม มีความชื้น 4.8% สรุปน้ำหนักวัสดุที่ทำการปรับแต่งหลังทดสอบผสม น้ำเท่ากับ 215.13 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์เท่ากับ 512.21 กิโลกรัม มวลรวมหยาบสภาพแห้ง 1,100.33 กิโลกรัม มวลรวมละเอียดสภาพแห้ง 630.61 กิโลกรัม น้ำหนักรวม เท่ากับ 2,458.28 กิโลกรัม ดังนั้น ส่วนผสมที่ต้องใช้ผสมจริงใน 1 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำที่ใช้จริงเท่ากับ 215.13 ลบด้วย 1,100.33 คูณ 0 ลบ 630.61 คูณ 0.043 เท่ากับ 188.01 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์เท่ากับ 512.21 กิโลกรัม น้ำหนักวัสดุผสมหยาบเปียก 0.3% เท่ากับ 1,100.33 คูณ 1.003 เท่ากับ 1,103.63 กิโลกรัม น้ำหนักวัสดุผสมละเอียดเปียก 4.8% เท่ากับ 630.61 คูณ 1.048 เท่ากับ 660.88 กิโลกรัม น้ำหนักรวมเท่ากับ 2,464.73 กิโลกรัม ได้ค่าเท่ากับที่ได้จากการทดสอบจริง รายการส่วนผสมหลังปรับลดหรือเพิ่มปริมาณน้ำที่ทำให้ได้ค่ายุบตัวตามต้องการแล้ว จากตารางรายการต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร จำนวนและหน่วย น้ำ 188.01 กิโลกรัม ปูนซีเมนต์ 512.21 กิโลกรัม หินแบบมีความชื้น 1,103.63 กิโลกรัม ทรายแบบมีความชื้น 660.88 กิโลกรัม น้ำหนักรวม 2,464.73 กิโลกรัม
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ